วันนี้พามาชมปั๊ม PC 200 รุ่น 5 นะครับ จากจังหวัดระยองครับ มาด้วยอาการร้อนช้า เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูนะครับ ว่าอาการขนาดไหน รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เราชอบสุดแล้ว นี่เราคิดว่าเราทำจบสุดเลยนะครับ อ้าว200รุ่น 5เรารื้อเสร็จแล้วนะครับ มาร้อนแล้วช้า สรุปบล็อกเพจเป็นรอยเยอะนะครับนี่บล็อกเพจเป็นรอยเยอะ นี่บล็อกเพจเป็นรอยเยอะ นี่เข้าทางเรานะครับ ถ้าบล็อกเพจอย่างนี้ เรา wrap ให้นี่ยังไงก็ดีกว่าเดิมเยอะนะครับ นี่ดีกว่าเดิมเยอะครับ นี่เราไม่ได้เปลี่ยนนะครับ อย่างนี้ เราจะไม่ได้เปลี่ยนครับ นิ้วหัวบานนิดนึงครับ หัวโค้งๆหน่อยอย่างนี้ ขอให้คอแน่นครับ เดี๋ยวเราเก็บให้นะครับ คอแน่นดีนะครับ นี่ คอแน่นดีครับ ตอนนี้ไม่ต้องเปลี่ยนครับ เป้เป็นรอยลึกครับ แต่เราก็จะปาดให้นะครับ ปาดนี่ ไม่ต้องกลัวระยะหายนะครับ เราขึ้น test ให้อยู่แล้ว นี่ นี่ครับเปเป็นรอยเยอะ ลูกปืนหลวมมาก นี่ ชุดนี้คือ step ร้านเรานี่ก็คือเพิ่มลูกปืน2ตับนะครับ เกินงบก็ทีลูกปืน2ตับนี้นะครับนี่ ลูกปืนเยอะนอกนั้นก็ทำ servo ครับ ทำ servo ปาดเปเปลี่ยน O-ring ชุดซ่อมครับนี่ servo เป็นรอยอย่างนี้นะครับ เราก็จะเก็บ step ร้านเราให้นะครับ นี่เป็นรอยเยอะนะครับ servo เป็นรอยเยอะ เดี๋ยวเราก็จะ ประกอบ test wrap บล็อกประกอบ test ส่งให้นะครับผม เดี๋ยวเรามาชมอีกทีก็ตอนที่เรา wrap บล็อกเสร็จนะครับผม อ้าวพามาชมอะไร200รุ่น 5 นะครับ นี่จากระยองนะครับ นี่จากระยองมาแล้วครับ wrap บล็อกเรียบร้อยครับผมหลังเพจก็ให้ดูนะครับ หลังเพจคู่หลังฝาครับผมนี่หลังเพจคู่ ฝานี่นะครับหลังนะครับผมหน้าบล็อก นี่หน้าบล็อกคู่หน้าเพจครับเนียนๆครับ เนียนๆครับหน้าบล็อกคู่หน้าเพจสวยๆเนียนๆครับ ปุ๊บนี่ดูดดีเลยครับจึ๊บสวยๆครับ นี่เนียนๆนะครับ นี่ เนียนๆครับผม เดี๋ยวเปปาดลงกลึงมาแล้วครับผมทีนี้ก็เหลือ แลบหลังเปคู่ฝานะครับผมนี่นิ้วแลบแล้วครับผม นิ้วขัดให้เรียบร้อย รอชมผลงานตอน ประกอบขึ้น test นะครับ ทีนี้รอชมครับผมอ้าว test ส่งงานปั๊ม PC 200 รุ่น 5 จากจังหวัดระยองนะครับ มาด้วยอาการร้อนและช้านะครับ เปิดออกมาบล็อกเป็นรอยบล็อกเพจเป็นรอยเยอะนะครับ เปิดออกมาลูกปืนหลวม2ตับครับ ทีนี้เราก็เปลี่ยนลูกปืนใหญ่2ตับที่เกินงบนะครับนอกนั้นเราจะงบอยู่ในของเรานะครับ เปลี่ยน O-ring ชุดซ่อม wrap บล็อก wrap เปทำ servo ครับปั๊มชาร์จ เราหมุนดูเบาๆหน่อยแต่เราคิดว่าได้นะครับ จะ test ให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดได้ก็คือจบเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ลูกค้าอนุมัติว่าถ้าเกิดไม่ดีให้เปลี่ยนเลยนะครับติดเครื่องเลยครับผม ชาร์จ ลองตั้งเขาหน่อยครับ ปั๊มชาร์จหน่อย ปั๊มชาร์จตอนนี้เรา ถอด relief valve ล้างนะครับ เราก็ต้องมาปรับปั๊มชาร์จให้ใหม่นะครับลองได้กันเลย ให้ช่างเขาตั้งปั๊มชาร์จกันนะครับ หน่อยหน่อย หน่อยดิ ลองพ่อกันนะพี่บอลเร่งเครื่องหน่อยพี่ อีก โอ้อีก โอ้นิ่งครับผมโอเคได้นะครับ เราตั้งไว้ประมาณ40นะครับผมปั๊มชาร์จล็อกเลยครับล็อกเลยก็ได้ ตั้งปั๊มชาร์จให้ลูกค้าใหม่นะครับ ชาร์จนิ่งนะครับ40อย่างนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผม เร่งเครื่องเลยพี่เดี๋ยว เราจะ test เยอะๆให้เยอะเลยครับผม ตอน test ตอนหน้าครับผม อีก300 350อีก6,000แถมไปหน่อยแถมไปหน่อย โอ้สบายสบายครับพ่อโอ้โหช่างเขาแถมเยอะครับว่าเครื่องเราใหญ่กว่าเดิมเราแถมได้เยอะอยู่นะครับขออีกหน่อยครับขออีกรอบครับผม300 400 6,000 500บาร์ครับผมโอ้500กิโลนะครับอันนี้ตอนหน้านะครับอันนี้ port หน้ามาจาก port หน้าลูกโน้นนะครับอันนี้มา port หลังครับมาลูกนี้ครับผม ติดเครื่องครับผมเดินเลยครับผม อีก350 400 6,000แถมไป โอ้500ครับพอ ขออีกรอบขออีกรอบ อีก500พอโอเคครับผมเดี๋ยวเรา test ปั๊มชาร์จปั๊มชาร์จนิ่งปั๊มชาร์จยังนิ่งนะครับผม40ยังนิ่งนะครับผม โอเคครับผม ตามเครื่องเลยครับผม ส่งงานปั๊ม PC 200 รุ่น 5 จากจังหวัดระยองนะครับผม